เอ้ย วันนี้วันโชคดี เสียงอะไรอะ เสียง เสียงนั้นมัน กดตีครับ เฮ้ย ทำไมมันเป็นจุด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 ตรงตรงชูจุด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 นี่ เพราะอะไร อุ้ยแขนยาวๆ หัวสูงสูงเป็ดสัมภเวสี หัวทำไมเป็นอย่างนั้น หัวยาวมาก เดี๋ยว มันคือ ไซเรนเฮดหัวยาว เสียงมันเป็นอย่างนี้นี่ แดงแดง <laughs> ถ้ามันมีจริงนะ ผมควรจะคิดออกแล้ว จะทำยังไงดี ทุกคนดูดิ หัวยาวมาก โดนใบพัดปาดคองัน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  ดึงดึงดึง เสียงค่อยๆละค่อยๆดังลงละ ดังเบาๆละเพราะมันไปละดึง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  อ่ะอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะครับ กดแชร์แปลว่าส่งให้คนอื่นดูด้วย ต้องกดแชร์ช่อง ไปแล้วนะครับ ว้า